อ่าสวัสดีครับผมมาลองเสียงลำโพง center ของ Q Acoustic นะครับ เป็นรุ่น สองพัน Ci นะครับผมนี่นะฮะสภาพสวยเลยนะครับ ไม่มีตำหนินะ อันนี้ก็จะเป็นหน้ากากของเขาเลยนะครับนี่นะฮะ Integrated amp ที่ใช้เป็น P T Audio ครับผมรุ่น Nova นะครับนะฮะลดเสียงเพิ่มเสียงเนี่ยอ่ะขออนุญาตฝากร้านนิดนึงครับไลน์ Facebook นะฮะช่องทางการติดต่อครับ ร้านเปิดเก้าโมงครึ่งนะครับ ปิดห้าโมงเย็นร้านหยุดหยุดทุกวันศุกร์นะครับอ่ะเดี๋ยวให้ดูด้านหลังนะครับ
放雪落天
นี่นะฮะ
际，令人更
รุ่นจะอยู่ตรงนี้นะ
出情。
โมเดล สองพัน Ci นะครับ เนี่ยนะฮะ
不红
อ่าอันนี้เป็นเนี่ยฮะสภาพสวยนะครับ
颜多苦情，
ท่อลม
落西坡亭。英雄花间意，歌曲人影稀。谁知明日是分离，太上忘珍惜。我歌声与君情，何日再重提？君不问曲项际，天下皆足矣。
ด้านหลังนะครับสองฝัก โอเคครับผมสวยมากๆ
英雄花间
เสียงดีมากๆครับผม
意，
ขอบคุณมากครับผม
歌曲人影稀。谁知？